แชร์สูตรข้าวไข่ข้นร้านขายดีครับ ขายได้สูงสุดวันละ สามร้อย จานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สอง ฟองนะ ปกติที่ร้านเนี่ยเขาจะใช้ไข่ไก่ สอง ฟองต่อ หนึ่ง จานนะครับ จากนั้นเขาจะใส่นมสดลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะแบบนี้ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ประมาณครึ่งช้อนแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการตีตีคนๆไข่แบบไม่ต้องให้เกิดฟองนะครับ ตีวนประมาณนี้นะครับ ทุกคนให้ตัวนมกับเนื้อไข่เนี่ยเข้ากันนะครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งกระทะนะ เดี๋ยวเราจุดเตาก่อนนะครับ อันนี้ผมจะถ่ายตั้งแต่วิธีการจุดเตาไปเลยแล้วกันนะครับ จะใช้ไฟประมาณกลางนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณช้อนครึ่งแบบนี้นะครับ ใช้ช้อนโต๊ะนะครับ อ่า จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะ ใช้เวลารอประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วแต่ว่าไฟบ้านใครเนี่ยจะแรงนะครับ อ่า ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน จากนั้นให้เราเทไข่ลงไปเลยครับ นี่เทลงไปแบบนี้เลยนะครับ จริงๆกระทะของเขาเนี่ยจะเป็นกระทะที่แบบเป็นตูดมนเป็นหลุมหน่อยนะ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยมีแต่กระทะเทฟลอนที่เป็นอันเล็กๆแบบนี้ ซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะการคนไข่ข้นของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆที่ผมทำนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ชำนาญเท่าเขา เพราะว่าผมเห็นเขาทำเนี่ยเร็วมากเลย แล้วเขาก็มีการขยอกกระทะไปด้วยนะ ซึ่งกระทะของเขาเนี่ยมันจะทำมันเป็นหลุมใช่ไหมครับ มันจะทำให้ตัวเนื้อไข่เนี่ยมีความหนาในส่วนของตรงกลางแผ่นไข่นะครับ อ่า แต่ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นแบนๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ดูสูตรอันนี้ไปได้เลยนะครับ เผื่อบ้านใครมีกระทะที่เป็นหลุมนิดนึงเนี่ยก็จะได้ texture ที่เหมือนกับทางร้านเลยนะครับ สูตรนี้นะจะบอกว่าทางร้านเขาขายนะ สูงสุดได้วันละ สามร้อย จานเลย แต่ว่าเขาจะมีหน้าต่างๆนะครับ เช่น เป็นหน้าซีฟู้ดลวกต่างๆนะครับ เช่นหอยนางรม กุ้ง ปลาหมึกนะครับ และที่อร่อยที่สุดเนี่ยคือเนื้อปูเป็นก้อนๆเลยทุกคน เป็นข้าวไข่ข้นเนื้อปูนะครับ อร่อยมากๆ อันนี้ข้าวสวยของผมเตรียมพร้อมแล้ว นี่เอาไข่ข้นมาโปะข้าวแบบนี้เลย ลักษณะไข่ข้นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นสูตรขายดีมากๆของทางร้านเขานะครับ ขายได้สูงสุดวันละ สามร้อย จานเลยนะ ซึ่งสูตรนี้นะครับจะมีความนุ่มของไข่กลิ่นหอมนมแล้วก็กลิ่นหอมน้ำปลาเล็กๆนะครับจริงๆข้าวไข่ข้นสูตรนี้มันจะเป็นสไตล์ไทยๆนิดนึงนะครับ จะไม่ใช่สไตล์ฝรั่งที่หอมเนยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ เป็นความรู้เป็นเทคนิคนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปและกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ